ยากเอาเรื่องเลยนะ คุณ เอ็กซ์ อาร์ แอล
อี สี่ go to เอฟ หก
E สี่ go to F
ไล่เบี้ยขึ้นเลย
หก
ห้าร้อยห้าสิบห้า Too late ส่งม้าหนึ่งตัวไปกันก่อน ลุยเบี้ยเลยพรี่ เย้ เอสฮ่าฮ่าฮ่า